สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับในคลิปนี้แล้วก็อยู่ในเกม GTA V โหมดซอมบี้ตอนนี้กำลังตัดไม้อยู่นะครับเอ้ยไม่ใช่แล้วไม่ใช่เกมไหมครับ ตอนนี้ผมก็วิ่งมาฝั่งนี้นะด้านหลังบอกเลยซอมบี้โคตรเยอะ มีแต่ตัวที่มันวิ่งไล่ตามผมมาเลยเนี่ยก็เลยต้องวิ่งมาฝั่งนี้ ก่อนหน้านี้ผมเห็นมี airdrop นะครับไม่รู้ว่าเกิดตรงไหนดูไม่ทันเอาแล้วเอาแล้ว มีตัววิ่งมาฝั่งนี้ หนึ่งตัวขอจัดการไปก่อนเลยเดี๋ยวต้องหารถกันก่อนเลยนะครับเอาไว้ไปฟาร์มของอ่านั่นไง airdrop เกิดเองแล้วเอาละครับตอนนี้ก็ได้รถมาเป็นเรียบร้อยเดี๋ยวดูก่อนเลยว่ามันเกิดตรงไหนเกิดไกลไหมไม่ไกลนะครับเกิดใกล้จุดเดิมเลย เกิดไม่ไกลเออว่าแต่แคมป์ผมอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคแคมป์อยู่ตรงนี้ รถก็ยังอยู่นะครับก่อนที่ผมจะกลับมาเล่นได้ก็นานอยู่นะครับเนี่ยผมลง mod ใหม่ไปหลายรอบเลยก่อนหน้านี้มันมีการอัปเดตนะครับก็คือโปรแกรมกันโกงจากโหมดอะไรนั่นเองแล้วมันก็ส่งผลกับตัวเกมของผมตัวเกม mod เนี่ย ก็เลยต้องลบไฟล์ตัวเดิมออกแล้วลงใหม่ ตอนนี้ mod ก็หายไปหมดเลยนะครับนอกจาก mod ซอมบี้ที่ยังอยู่ก็คือลงใหม่หมดเลย เอาละตอนนี้มีพวกโจรเกิดอยู่ฝั่งนี้อุ้ย อะไรวะเนี่ย เอา airdrop เดี๋ยวนะ มาผิดที่เหรออ๋อโอเคฝั่งนี้ฝั่งนี้เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะ อ๋อมันวิ่งไล่กันเฉยๆนึกว่าอะไรเอาละพวกโจรดักหน้าเลยวะ นี่ไงนี่ไงดักหน้าดักหน้าเราเรียบร้อย โอเค เหลือสองตัวนะครับเหลือสองตัว ตอนนี้ airdrop ก็ใกล้จะหมดแล้วด้วยเดี๋ยวต้องรีบไป โอเคหมดครับ แม่ บางอาจจะมาสู้กับผม เดี๋ยวนะว่าแต่มันเกิดตรงไหนวะเนี่ย รู้แค่เรดาร์นะครับแต่ยังไม่รู้จุดเกิด โอเคด้านหน้า มีกี่ตัวครับเนี่ยอันนี้เป็นกล่องเสบียงโอเคกล่องเสบียงก็ได้อยู่เฮ้ยเสียงอะไรวะอ๋อโอเคนึกว่าเสียงอะไร มีทั้งหมดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่โอเคสี่ตัวไม่เยอะมากเดี๋ยวใช้ snipe สองเลย snipe เหลือสิบหกนัดอุ้ยจะโดนสอยปะวะ โอเค กี่ตัววะเนี่ยสอยตัวนี้ก่อนเลยโอเคมันไม่เห็น อุ้ยอุ้ยอือหือ หัวโผล่เรียบอุ้ยอุ้ย ไม่เอ้ยโคตรแรง โผล่นิดเดียวคือแตกเลย โดนสไนสอยนะครับเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้โอ้เรียบร้อยล้างแค้นคืนไม่ได้ด้วย เรียบร้อยเลย โอเคเดี๋ยวเราไปหาไอ้ดับกล่องใหม่กันดีกว่ากล่องนี้ไม่ทันนะครับโดนสอยล่วงเลยโอ้เกิดสกไกลเลยตอนนี้เนี่ย เกิดโคตรไกลเอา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 ด้านหลังด้านหลัง ทำไมรู้สึกว่าตัววิ่งเยอะจังเลยครับเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงเช้า เดี๋ยวนะผมไปที่อื่นดีกว่า จะเกิดที่ไรผมก็มาตรงนี้ทุกทีนะไม่ได้ไปที่อื่นเลย แล้วก็วิ่งทะลุไปฝั่งนู้นไปหารถฝั่งนู้นอีก ฝั่งนี้น่าจะใกล้กว่านะเนี่ย โอเคน่าจะใกล้กว่า แล้วเสียงรถพยาบาลอะไรไปอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย อ่า airdrop เกิดเป็นเทียบร้อยครับตอนนี้เดี๋ยวต้องหารถก่อนเอ่อที่ซ่อมรถผมมีไหมอุ้ย โอ้โห มา วิ่งมาทำไม นี่ไงเรียบร้อย วิ่งโคตรเยอะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ซอมบี้แถวบริเวณนี้ด้วย อ๋อ เฮ้ย ไอ้นี่มาได้ไง ผมไม่ได้เปิด mod นะครับ มันจะเป็น mod ซอมบี้อ่า Grand Theft Zombie ผมไม่ได้เปิดแล้วมันมาได้ไงครับเนี่ย เออ น่าดิ เริ่มจะงงแล้วนะครับ เอาแล้วก็ อะไรวะ เฮ้ย ซอมบี้เหรอ ไม่ใช่นี่หว่า เดี๋ยวสักพักมันก็เกิดเยอะนะครับ รถพ่วงพวกนี้เนี่ย มันจะมาเกิดตรงนี้เป็นสิบยี่สิบคันอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราดูได้เลย ถ้าเราเล่นนานๆนะครับ เฮ้ย ด้านหลัง ด้านหลัง อ๋อ โอเค ตอนแรกนึกว่ามีตัววิ่ง เดี๋ยวต้องเปลี่ยนลูกซองก่อนเลย ลูกซองสั้นยิงไม่ทันใจนะครับ เอาขี่วนไปวนมาอยู่นี่แหละ ตอนนี้ต้อง loot ของด้วย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีขับรถมา เอาลง นี่ไง เรียบร้อยเลย อ้าว บีบแตรค้าง บีบแตรค้าง สลบคาพวงมาลัยนั่นเอง ทำไมมันเยอะจังเลยวะเนี่ย ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้ผมว่าผมจะไปเก็บ airdrop ไม่ทันแล้ว มัวแต่มาฟาร์มของ หรืออาจจะทันต้องลองดูก่อน โอเคลงไป รอบนี้ต้องแก้มือนะครับ รอบนี้ต้องแก้มือ จากตอนแรกจะ loot ของนะ ลืมไปว่าจะไปเก็บ airdrop โหลืม ลืม mark ลืม mark โอเค โอเค ไม่ไกล จะทันไหมล่ะครับเนี่ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว เฮ้ย พวกโจรก็เกิดอีก airdrop ไม่น่าทันนะผมว่าเนี่ย เฮ้ย ยังไงวะ ยังไงวะ โอ้ ไม่ทันว่ะ โอ้ ไม่ทัน ไม่ทัน เดี๋ยวปล้นรถจากพวกโจรดีกว่า ตอนนี้ผมมีที่กำบังเลยนะครับ ไม่ใช่ที่กำบังสิ เป็นที่หลบซอมบี้นี่เลย หลังเทรลเลอร์รถคันนี้ มีหรือเปล่าวะ ต้องขอดูก่อน โอเค เดี๋ยวต้องรอพวกมันมานะครับ ตอนนี้ผมไม่มีรถเลยอ่ะ ต้องหารถจากพวกโจรแล้วไม่ก็ซ่อมเอา โอเคมาแล้ว ยิงจากระยะไกล นี่ไงเรียบร้อยโดนคนนั่งฝั่งนี้ เอ้ยโดนคนขับเหรอ โอ้โดนคนขับ ยิงถึงเหรอ ยิงถึงเหรอ เรียบร้อยครับ มันมาแค่สองคน ผมก็ยิงแม่นเกิน ยิงโดนคนขับเลย โอเค เดี๋ยว ต้องหารถคันใหม่ก่อน หรือไม่เอารถพวกโจรก็ได้นะครับ เนี่ยตอนนี้ผมยังเก็บ airdrop ไม่ได้เลย เห็นเกิดสองกล่อง ผมก็ยังเก็บไม่ได้ ไม่ใช่สองกล่องสิ ประมาณสักห้ากล่องนะนะ ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ลองเข้ามาเล่นดูแหละ คือเก็บไม่ได้เลยสักกล่อง โอเค เดี๋ยวต้องหารถกัน ทำไมรถตรงนี้มันจอดแล้วมันเหมือนกันจังเลยวะเนี่ย รถฟ้าแฝดใช่ไหม เหมือนกันเกิน โอเค เดี๋ยวซ่อมรถก่อน ตอนนี้ที่ซ่อมรถไม่มีต้อง craft น่าจะมีให้ผมนะ ไม่มี แต่สามารถ craft ได้ โอเค craft มาเลยหนึ่งชิ้น เดี๋ยวมาซ่อมฝั่งนี้ดีกว่า ฝั่งนี้ซอมบี้เยอะเกิน โอเค ซ่อมมาซ่อมมา รีบเลยรีบเลย โอเค เรียบร้อย ซ่อมเสร็จแล้ว ไปลุยกันต่อ อะไรจุดเหลืองๆ อ๋อ นี่ไง มันเกิดแล้วครับ เราดูสักพักมันจะเกิดเยอะอย่างแน่นอน ตอนนี้มีสองเดี๋ยวอีกสักพักมีสิบยี่สิบแน่นอนเลย เราดู ไป เดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กัน ต้องเก็บให้ได้สักกล่องเหรอวะ ผมว่ากล่องนี้น่าจะได้นะขอเป็นกล่องที่มันเป็นกล่องอาวุธหน่อยก็ดี ไม่อยากได้กล่องเสบียงอ่ะ กล่องเสบียงก็ได้ได้หมดเลย มารอบนี้ต้องทัน เดี๋ยวต้องหามุมสูงเล่นก่อนตอนนี้ต้องหามุมสูงเล่นโอ้ ได้อยู่ได้อยู่ วิ่งออกไปจะโดนสอยไหมเนี่ยเดี๋ยวต้องหาที่แอบก่อนนะครับ โอเคโอเคไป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 ตอนนี้มันยังไม่เห็นผม เห็นไหมวะ เว้ยเว้ยโอ้ยมันเห็นว่ะมันเห็นว่ะโอ้ย เห็นอีกแล้ว เดี๋ยวต้องหาบันไดบันไดน่าจะมีนะ มีไหมมีไหมมันน่าจะมีนะครับ ต้องหาดูก่อน โอเคตอนนี้วิ่งอ้อมมาแล้วนะครับยังไม่เจอทางขึ้นเลย มาไม่เป็นไรใช้สไนที่เหลือเจ็ดนัดนี้สอยเลย เฮ้ยฝั่งนี้ โอเค นี่มันไม่ใช่ตอนกลางคืนครับทำไมมันวิ่งเยอะจังเลยพวกซอมบี้เนี่ย ต้องระวังหลังด้วยอันนี้ อยู่ไหนอยู่ไหนหาตัวไม่เจอว่ะ นี่ไง snipe ต้องเก็บ snipe ไปก่อนเลย โอเคตัวสุดท้าย กระสุนเหลือสองนัด หมดนะครับตอนนี้ตอนนี้ทหารเหลือหนึ่งนึกว่าหมดอยู่ไหนวะเนี่ย เอาหายขึ้นแค่เรดาร์นะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรูดของมาก่อน ขอของดีหน่อยห้าชิ้นเอาสี่ชิ้น ตอนแรกนึกว่าจะได้ห้าชิ้นผมเดานะครับเมื่อกี้แล้วก็มีพวกโจรเกิดอีกแล้ว อืมเกิดตรงทะเลเลย ดูจากสภาพแล้วมันก็คงมาไม่ได้นะครับเนี่ยสงสัยคงจะติดที่แถวบริเวณนี้แหละหรือถ้ามันฉลาดมันขับรถตามทางตรงนี้มานะ หรือถ้ามันไม่ฉลาดมันก็ติดแถวบริเวณนี้แหละ หรือบางทีต้องไปหามันเอง อันไหนที่ได้มาใหม่บ้างเนี่ย ก็ไม่ได้เล่นนานเลยนะครับเนี่ยลืมหมดแล้ว ไว้ประมาณเดือนหนึ่งได้เลยนะครับเนี่ย เพื่อๆอาจจะเกินเดือน
I've trodden shits with more brains.
โอเค เดี๋ยวเราลดของมันก่อนเลยตอนนี้ต้องการลดของเพิ่ม Molotov มีไหมมีสิบหกสวยงามโห Molotov ปาตรงถังน้ำมันเลย จะเป็นไรไหมเนี่ยเมื่อกี้มีปืนลั่นนะครับ เอาเอา ไม่สนใจพวกเลย เมื่อกี้ผมเห็นตัวไหนมันถือ snipe วะเนี่ย ต้องขอเก็บ snipe ก่อนเลยตัวนี้ใช่ไหมอ๋อตอนนี้ผมรู้แล้วว่าทำไมทหารมันเห็นผมลองสังเกตดูตรงนี้นะครับมันมี night vision นั่นเองก็ว่ายุทธำไมมันเห็นผมวะเออ นั่นน่ะดิ ตอนแรกก็ยังงงอยู่ มันจะมีเฉพาะตัวที่ถือ snipe นะครับถ้าเป็นตัวปกติไม่เห็นมีเลยเออไม่มี เอาละ มันฉลาดนะครับมันฉลาด พวกโจรมันฉลาดนะครับตอนนี้ snipe เหลือสิบสองนัดโอเคเป็น Barrett หรือเปล่าเนี่ย snipe อันใหม่นะครับ จะซูมไกลขึ้นโอเคตอนนี้มันลงไปเทียบร้อยไปเดี๋ยวเราไป จัดการพวกมันกัน ต้อง loot ของตรงนี้ด้วยโอเคนี่ loot ไปแล้ว กี่ตัววะเนี่ยมารถโรงพยาบาลโอเคสองตัวหรือสี่ตัวมั้งเรียบร้อยลงไปหนึ่ง ลงสองเอาไม่โดน เอาเอา เหมือนจะมีตัววิ่งนะครับ โอเคยิงปาดไป เรียบร้อย
You
เรียบร้อยหมด
really were pathetic.
ด้านหลังก็มาอีก หาตัวก่อนหาตัวก่อน อยู่ไหนวะ ได้ยินแค่เสียงนะครับแต่ไม่เห็นตัว โอเคมาเดี๋ยวรูดของก่อนเลยต้องรูดของ
It's nap time, kids.
เลือดเต็มไหมเนี่ย เลือดไม่เต็มไม่เป็นไร ขึ้นรถโรงพยาบาลก็ได้ เฮ้ย วิ่งตรงไหนวะได้ยินแค่เสียงนะครับตอนนี้เอาละครับตอนนี้มี airdrop เกิดแล้วเดี๋ยวเราไปเก็บ airdrop กันต่อเลย ไม่รู้ว่าตรงไหนต้องมาก่อน โอเคอยู่ตรงบริเวณริมทะเล เราไปกันเลยดีกว่า อย่าได้เสียเวลา เดี๋ยวรถทหารไปนะครับรถฟรีนั่นเองไม่รู้นะครับว่าตอนนี้ผมสามารถใช้ผ้า bandage ได้แล้วหรือยังเหมือนตอนนั้นไงที่ผมใช้ไปแล้วเกาะมันไม่เต็มอ่ะไม่ใช่เกาะไม่เต็มสิเลือดไม่เต็มเกาะเต็มแต่เลือดไม่เต็มเลือดมันใช่แค่ครึ่งเดียว โอเคเดี๋ยวเพิ่มเกาะก่อนเอาละครับตอนนี้ผมก็ได้รถใหม่นะครับนี่เลยเป็นรถคันสีเขียว โอ้โหดูดิ เกิดตรงนั้นเลย โอเคโอเคโอเคโอ้ซอมบี้ก็มาอีก
You are utterly ridiculous.
ทำไมยิงไม่ได้มะเอายิงดิ โอเคโอเค มันยิงด้านข้างไม่ได้นะครับต้องยิงกลาง
You look like you struggle with simple tasks. Asshole.
กระสุนเหลือน้อยมากเลยตอนนี้ โอเค มา เดี๋ยวต้องใช้ snipe สองเลยเหมือนผมจะเห็นมีเสียง snipe ครับนั่นนี่ไง Barrett ล้อ Barrett ล้อโอเคเรียบร้อยลงไปสองหมดไหมเหลือตัวสุดท้ายลุยหนึ่งนัดสุดท้าย อุ้ยอือหือยิงว่าว่ะ โอเคโอเคหมดหมดหมด หมดใช่ไหมน่าจะหมดนะ อันนี้เป็นกล่องอาวุธซะด้วยเดี๋ยวเก็บกระสุน snipe มาก่อนเลยอุ้ยโดนตบไปหนึ่งที เรียบร้อยเลยได้อะไรมาบ้างเนี่ยโอ้โหอันนี้ได้แน่นอนเนี่ยทิ้งไปเลยไม่ได้ใช้ มีอันไหนที่ไม่ได้ใช้ไหมขวานใช้อยู่อุ้ยเดี๋ยวนะโอเคนึกว่าซอมบี้วิ่งมาด้านหลัง ได้ยินเสียงเท้านะเมื่อกี้เหมือนมันวิ่งเลย ทำไมรู้สึกว่ากระสุนมันน้อยจังเลยครับเนี่ยน้อยมากเลยกระสุนปืนกลเยอะมากเลยโอ้เลขสวยสามสามสามศูนย์ สามร้อยสามสิบเออเท่าไหร่เนี่ยสามร้อยสามสิบสามนัดแล้วก็ในแม่อีกสามสิบนัด เอ้ยแบบนี้แหละ นี่เลย มี airdrop เกิดอีกแล้วตอนนี้เอายังไงดีกับ airdrop เกิดไม่ไกลเลยโอ้เกิดฝั่งนู้นไม่รู้ว่ากล้องส่องจะเห็นไหมเดี๋ยวต้องลองดู เห็นแค่ควันนะครับเอ้ยเห็นว่ะนี่ไง ไม่รู้ว่ายิงถึงไหมโหถ้ายิงถึงนี่ก็โหดเกิน ต้องลองดูอ่ะ โอเครุดมา
Teach ya
รุดมารุด มา
something or other.
ได้ของเยอะอยู่ตอนนี้เนี่ย เอาไว้ไปคราฟเป็นกระสุนนะครับ ตอนนี้ขาดแคลนกระสุนปืนพกนั่นเอง ปืนกลมีเยอะแล้ว ขาดแค่ปืน พก
Look at me!
แล้วก็ snipe
What'd you expect?
อันล่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวไปเอารถคันนู้นดีกว่า คันแรงๆ คลิปนี้เราก็จะเน้นเก็บ airdrop นะครับ เพราะว่าต้องฟาร์มของก่อนหลังจากที่ไม่ได้เล่นนานเดือนกว่าเลย ถือว่านานมาก โอเค ไปกันเลยไปกันเลย ว่าแต่ทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะเนี่ย โอ้โห ทางขึ้นต้องหาทางขึ้นอีก โอ้โหดูดิมันอ้อม ในตรงนี้น่าจะได้มั้ง ขึ้นทางนี้เลยได้ ต้องลองดูอะ ทำไมมันพาผมอ้อมไกลจังเลยวะเนี่ย ต้องขึ้นเส้นบนเหรอ โอเค งั้นใช้ทางลัดเลย เออ หืม ไม่ต้องเหินก็ได้ ตรงนี้ขึ้นง่ายกว่า โอเค ได้อยู่ตรงนี้ ไป ด่วนเลย ด่วนเลย โอ้โห ซอมบี้ อย่างเยอะ หลบ ไม่หลบก็ชน
Have yourself to blame.
ซอมบี้ไม่รู้เรื่องหรอก มาถึงแล้ว มาถึงแล้ว เกือบไม่ทัน เกือบไม่ทัน เดี๋ยวตอนนี้ต้องหาที่ที่มัน drop ก่อนนะ แต่ที่ผมเห็นจากฝั่งนี้ก็คือ drop ด้านหลังเลย สิ่งที่จะต้องระวังตอนนี้นั่นคือซอมบี้เองในตรงนี้ผมสามารถขึ้นได้ปะ สวยงามครับ สวยงาม ขึ้นได้ ขึ้นได้ ได้ไหม ไม่ได้ปะ เอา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  โชว์กายกรรมท่ายากซะแล้วเนี่ย ขึ้นไม่ได้วะ มันต้องมีตรงไหนสักที่ที่มันขึ้นได้เนี่ย อืม เฮ้ย ตรงนี้หลบได้มา โอเค มีตัวถือ snipe ไหม ตัวถือ snipe ไม่มี อย่าลืมว่าเฮ้ย ไม่ใช่ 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 โอเค ลองไปหนึ่ง ลองสอง เรียบร้อยโดนตบ เรียบร้อยโดนตบ เรียบร้อยครับ หมด อันนี้เป็นกล่องอะไรครับเนี่ย มองไม่เห็น เฮ้ย เรียบร้อย เหลือสองตัว อือหือ แบบนี้มันต้องใช้โมโลทอฟครับ ไป เหลือหนึ่งตัวเหรอ เฮ้ย ยังไม่หมดซอมบี้ นี่เลยปาโมโลทอฟไป เดี๋ยวต้องเข้าฝั่งนู้นนะ ฝั่งนี้เข้าไม่ได้ เพราะว่าไฟไหม้เอง โอ้โห ด้านหน้าโคตรเยอะเลย ต้องจับลูกซองไว้รอเลยครับตอนนี้ จะเยอะอะไรขนาดนั้น ตอนนี้เราต้องอ้อมด้านหลังนะครับ ไม่รู้ว่ามันมีตรงไหนอีกหรือเปล่าเนี่ย หาตัวไม่เจอด้วย อย่างนี้ต้องใช้กล้องส่อง ถ้าไม่ชัวร์ เหมือนจะระเบิด โอเค อันนี้เป็นกล่องเสบียงนะครับ กล่องเสบียง อืม ไฟ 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 เก็บมาก่อน เฮ้ย ถอย เฮ้ย อ้าวเฮ้ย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  อะไรวะ มันจะซวยอะไรขนาดนั้น เฮ้ย ไม่ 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 เฮ้ย เฮ้ย จะตายไหมวะ ไม่เอ้ย เกือบไม่รอด ความซวยของการเก็บ airdrop นะครับ เกือบไม่รอดเมื่อกี้ รอบแรกโดนอะไร โดน snipe สอย รอบสองนี่เกือบโดนไฟคอกนะครับเนี่ย จะซวยอะไรขนาดนั้น บนนี้ขึ้นได้ เอา โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ ตามจริงไม่ต้องขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย ขึ้นตรงนี้ก็ได้เลยเนี่ย โอเค โอเค ไปไปไป เฮ้ย ไฟลามอ่ะ ไฟลามอ่ะ ขึ้นได้ไหม ด้านบนตรงนี้มีอะไร ตรงนี้เป็นทางต่างระดับนะครับเนี่ย ต้องดักรอซอมบี้ก่อน จะมีตัวเดินเข้ามาไหมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวตอนนี้ต้องกินอาหารรอเลย เฮ้ย มาได้ไงวะ เอา อะไรของมันวะเนี่ย โอเค ตอนนี้ เอ่อ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย อะไรวะ กดออกจากหน้าเมนูไม่ได้นะ
Come on, asshole.
ตอนนี้มีรถเทรลเลอร์เกิดกี่คันแล้วเนี่ยสี่คัน ไม่รู้จะขยันเกิดอะไรขนาดนั้นนะครับ มันจะเกิดเองอัตโนมัติเลย น่าจะเป็นเพราะ Grand Theft Zombie นะครับเนี่ย สงสัยต้องไปเอาออกแล้ว รู้สึกว่าเล่นแบบนี้สนุกกว่านะครับ ถ้ามี Grand Theft Zombie มันยังไงไม่รู้อะ ไม่เหมือนที่ผมเคยเล่นก็เลย ต้องไปลบออกนะครับเนี่ยผมว่า เอ้าแล้วรถเขียวผมล่ะ เอ้ารถหาย รถหายก็ต้องชิบหาย
Fuck out of my way.
เฮ้ย รถผมหายเฉยเลยอ่ะ สาเหตุที่มันหายก็ไม่น่าจะใช่เพราะอะไรหรอกครับ ก็คือรถพวกนี้มัน drop มันก็เกิดทับแล้วก็ทำให้รถหายไปเลย โอเค เดี๋ยววิ่งมาก่อน เหมือนมันจะวิ่งตามเลยนะครับเนี่ย โอเคมา เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้กองสุดท้ายกัน ตอนนี้ต้องซ่อมรถกันก่อนเลย ซ่อมได้ไหมซ่อมได้ไหม ซ่อมไม่ได้ไม่มีที่ซ่อม ไม่เป็นไรครับ โอเค ครับได้หนึ่งชิ้นพอดี ซ่อมไปเลย เกิดตรงไหนไกลไหม ไม่ไกลครับ เกิดใกล้กันกับผู้รอดชีวิต โอเค ต้องรีบซ่อมแล้วต้องรีบซ่อม เอาละซ่อมเสร็จเป็นเรียบร้อย ไป ลุยกันเลยดีกว่า อย่าได้เสียเวลา ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วเนี่ย เป็นเวลาสิบห้านาฬิกา ต้องรีบไปเก็บก่อนที่มันจะมืดนะครับ ไม่อยากสู้กับพวกซอมบี้ ซอมบี้ตอนกลางคืนยิ่งเยอะอยู่ โอเค เลี้ยวขวาอย่างเดียวนะครับ อยู่ด้านขวา โอเค มาถึงแล้ว เอาละ ตอนนี้ก็มาถึงแล้ว อืม รู้สึกว่าจะเป็นกล่องเสบียงนะครับเนี่ย เฮ้ย กล่องอาวุธอะเอ้ย มันเห็น อือหือ เรียบร้อย หมดไหม เฮ้ย นี่ไง มันต้องมีอีก มันมีเสียงอาวุธ ต้องมีอีกแน่นอน หรือว่าแค่ปืนลั่นวะ เฮ้ย หาตัวไม่เจอมา อ๋อ นี่ไง เฮ้ย ไม่ใช่ นี่มันถังดับเพลิง หาตัวไม่เจอ มี โอ้ย อืม ซ้ายขวาก็มี ต้องเข้าด้านในนะครับ อ๋อ โอเค โอเค โอ้ ซอมบี้ก็มาอีก ไป ไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้น อือหือ เอาแล้ว เอาแล้ว ยังไง มาดิ
Having fun, cunts?
ด้านหน้าว่ายังไง เอ้ยเอ้ย <laughs> ผมก็ยิงไม่โดน มันก็ยิงไม่โดน โอเคครับ ตอนนี้หมด airdrop หมด ไม่ใช่ airdrop หมดสิ ทหารหมด ตัวไหนมันถือ snipe วะเนี่ย โอเค ตัวนี้ ผู้รอดชีวิตที่แคมป์ผมมีไหม ไม่มีว่ะ เดี๋ยวช่วยไว้สักสองคนแล้วกันนะครับ อ่ะ คนเดียวก็ได้ คนเดียว โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบไปแล้ว วิ่งตัดกระสุนเมื่อกี้ โอเค ช่วยได้หนึ่งคน
Asshole!
อะไรวะเนี่ยอาวุธชิ้นใหม่ อันนี้ได้ชิ้น ใหม่
Now you are as dumb as you look.
โอเคได้หนึ่งชิ้น ไม่พบของไป เดี๋ยวหารถก่อนเลยเอาเป็นรถทหารแล้วกันนะครับตามมาเจ๊เดี๋ยวไปช่วยอีกสักสองคนแล้วกัน ให้มันเต็มคันรถ เอาเลลาทำไมล่ะเนี่ยไป เออเลลาอยู่ได้ ลุยกันเลยลุยกันเลยโอ้ยชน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  ทางแคบซะด้วยนะครับตรงนี้ สองคนนี่ถืออาวุธอะไรปืนพกเหรอมาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ขาดสองคน โอเคแล้วอีกหนึ่งคนล่ะหนึ่งคนอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวต้องไปเรียกมาก่อน โอเคเดี๋ยวให้อาวุธไปใหม่แล้วกันนะครับขอให้เป็นเอ่อ เฮ้ยต้องลองให้ดู อาวุธชิ้นนี้ เฮ้ยเอาเรื่องมา ดีเลยดีเลยแล้วมีอะไรหรือเปล่า อาร์ พี จี อันนี้ให้ไม่ได้นะครับอันตรายเกิน เอาเป็น โอเคอันนี้แล้วกัน ให้กับเจคนนี้ เอาไป แล้วก็อีกคนอีกคนเอาเป็นอันนี้ จัดไป ตอนนี้ทุกคนถืออาวุธหนักก็คือแบบหนักจริงๆอะ แรงไม่แรงไม่รู้นะแต่หนักไว้ก่อนโอเคไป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  รถเทรลเลอร์มันเกิดเยอะมากเลยครับตอนนี้ตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าประโยชน์ของมันคืออะไรรู้แค่อย่างเดียวก็คือมีมาให้ผมขโมยแค่นั้นแหละ แค่นั้นจริงๆเอารีบรีบรีบอย่าลีลาดิ เดี๋ยวก็โดนตบ
Go do one!
นี่เรียบร้อยโอ้เอาเอา
Why do you exist?
เอา เรียบร้อยโดนประตูฟาด เจ๊นี่ลีลามากเลยเนี่ยเอาเอายังจะลีลาอีก เฮ้ยโดนตบนี่เรียบร้อยโดนตบไปหนึ่งทีโดนประตูตบเสร็จแล้วโดนซอมบี้ตบต่อทีนี้ โคตรสวย ไม่ใช่ผมนะสวยไอเจ๊คนเมื่อกี้อะไรสวยแทน เอามาออกก่อน ตอนนี้ airdrop น่าจะไม่มีแล้วนะครับเดี๋ยวกลับไปที่เต็นท์กัน ที่เต็นท์ที่แคมป์นั่นแหละ ไกลไหมไม่ไกลอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ เออเดี๋ยวระหว่างทางนี่ต้องแวะฟาร์มของด้วย เฮ้ยด้านในเหมือนเห็นมีรถ drop นะครับเป็นรถอะไรวะเนี่ย เป็นรถคันสีฟ้า อ๋อเป็นรถที่ผมเคยเก็บก่อนหน้านี้นะครับโอเคไม่เก็บแล้วกันมานั่งได้แค่สองคน ตอนนี้ผมพาผู้รอดชีวิตมาด้วยไง นี่เลยมี airdrop เกิดอีกแล้วอยู่ไกลไหมโห อยู่ด้านหลังเลย พอแล้วดีกว่านะครับ airdrop เนี่ยผมเก็บ airdrop ได้กี่กล่องแล้วครับตอนนี้ได้สามกล่องหรือเปล่าหรือสี่กล่องวะไม่แน่ใจไม่ได้นับเลยก่อนหน้านี้ อ่าน่าจะประมาณสักสามกล่องนะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คงอาจจะเป็นสี่ก็ได้ แต่มากเกินสองแน่นอนในเมืองก็จะมีต้นไม้ขึ้นเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าลง mod เพิ่มเติมก็จะเป็น mod ต้นไม้นั่นเองที่มันมีนอกเหนือจากที่ผมเคยลงไปก่อนหน้านี้นะโอเคมีพวกโจรเกิดนะครับ เอ้าพวกโจรหายเกิดแล้วก็หายสงสัยขี้เกียจตามผมเอารถเข้ามาจอดไว้ตรงนี้แล้วไม่ใช่หรอทำไมมันออกมาอยู่ด้านนอกวะสงสัยลืม save อ่าไม่ต้องตามไม่ต้องตาม ไม่ต้องแย่งกันขึ้นด้วย เอาจอดไว้ด้านในดีกว่านะ รู้สึกว่า airdrop มันลดเร็วมากเลยนะครับ เห็นมันเกิดเมื่อกี้เองเนี่ย เอ้ย ไม่ค่อยได้ดังใจเลยครับคีย์บอร์ดผมเนี่ย คือตอนนี้คีย์บอร์ดผมมันก็ใกล้จะพังนะ ไม่รู้ว่าใกล้พังหรือเปล่าหรือมันพังนานแล้ว มันจะมีตัวหนึ่งที่ผมใช้ก็คือตัวนั้นกดเสถียรมากเลย ราคาไม่แพง แต่ตอนนี้มันก็ได้พังไปแล้ว ปุ่ม C กับปุ่มเลขหนึ่งเลขสองมันกดไม่ติดนั่นเอง ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้คีย์บอร์ดราคา เอ่อ ค่อนข้างที่จะแพงหน่อย แล้วก็กดไม่เสถียรอีก กดไม่ค่อยติดนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปนอนก่อน ตอนนี้มืดแล้ว กี่โมงแล้วครับเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่ม ตื่นเช้ามาน่าจะเป็นช่วงเวลาตีห้านะครับเนี่ย ยังดีที่ไม่มีซอมบี้กับหมามาก่อกวนเอาฝนตกซะด้วย นอนซ้ำ วันนี้เป็นวัน airdrop นี่หว่า เกิดบ่อยมาก แต่ก็พอแค่นี้แหละ เกิดไม่ไกลนะครับ แต่ไม่ไปเก็บ โอเคทุกคนก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการเล่นเกม GTA V โหมดซอมบี้ในคลิปนี้ คลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม